วิธีการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับบนนาฬิกา Huawei Watch นะครับซึ่งนาฬิการุ่นที่มีในส่วนตัววัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า ECG ได้นะครับก็จะเป็น Huawei Watch GT3 นะครับ Huawei Watch GT5 Pro นะครับโทษทีนะครับ Huawei Watch GT3 Pro Huawei Watch GT5 Pro นะครับ Huawei Watch D ซึ่งรุ่นเหล่านี้สามารถที่จะวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า ECG ได้ วิธีการวัดนะครับให้เราเข้าปุ่มเมนูนะครับกดให้จอติดก่อนนะฮะแล้วกดอีกครั้งหนึ่งเข้ามุมเมนูทั้งหมดนะครับแล้วเราก็เลื่อนหานะครับสัญลักษณ์คำว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบนี้นะฮะให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่าให้เราในส่วนของตัวแตะที่ปุ่มด้านล่างค้างไว้ประมาณ30วินาทีนะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกก่อนว่าเราใส่นาฬิกาข้อมือซ้ายข้อมือขวาแต่ผมเลือกเรียบร้อยแล้วเป็นข้อมือซ้ายมันก็เลยจะไม่ต้องทำแบบสอบถามตรงนั้นนะครับข้อควร ดูข้อที่แนะนำนะครับเขาบอกว่าตัว นาฬิกาเนี่ยควรห่างจากข้อนิ้วเนี้ยประมาณ2นิ้วมือประมาณนี้นะครับ2นิ้วมือนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะติดกระดูกตรงนี้นะครับติดกระดูกตรงที่มันเป็นนี้เราก็จะวัดได้ไม่แม่นยำนะฮะให้เราแตะที่ปุ่มด้านล่างแบบนี้ค้างไว้30วินาที แนะนำนะครับให้นั่งนะฮะแล้วก็มือวางไว้ที่โต๊ะหรือว่าที่พื้นนิ่งๆแบบนี้นะครับการวัดค่าที่ได้ก็จะแม่นยำถ้าเรายืนวัดนะครับมือมีการขยับนะการวัดค่าก็จะไม่ยำมันก็จะคลาดเคลื่อนแล้วก็ที่สำคัญมันก็จะล้มเหลวได้ง่ายนั่นเองนะครับดังนั้นพยายามนั่งครับมือหรือว่าวางไว้บนโต๊ะแบบลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับก็จะวัดได้อย่างแม่นยำแล้วก็ได้ดีกว่านั่นเองนะครับ โอเคนะครับเมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเขาก็จะบอกว่า เป็นจังหวะไซนัสนะคือปกตินะครับเราก็จะบอกอัตราเต้นหัวใจประมาณเท่าไหร่แล้วก็อื่นๆก็จะบอกเรานะครับแล้วก็สามารถเพิ่มอาการลงไปได้หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยเรากดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับคราวนี้นะครับเรากดออกได้เลยคราวนี้เราสามารถมาดูข้อมูลโดยละเอียดผ่านตัวโทรศัพท์มือถือได้วิธีการดูเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับวิธีการดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับบนแอปสุขภาพหัวเว่ยนะครับให้เราเข้าไปที่แอปสุขภาพหัวเว่ยหรือว่าหัวเว่ยเฮลเลยนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีแถบด้านบนขึ้นว่ามีบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจใหม่ไปดูเลยถ้าของใครไม่ขึ้นให้เรา refresh นิดหนึ่งนะครับบางทีมันอาจ sync ข้อมูลช้านิดหนึ่งนะครับแล้วเราคลิกคำว่าไปดูหรือว่าของใครไม่ขึ้นที่แถบด้านบนแบบของผมนะฮะให้เราไปที่ในส่วนตัวอัตราการเต้นของหัวใจก็ได้ก็จะมีคำว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้านล่างนะครับเราก็สามารถแตะจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับได้ทั้ง2แบบเลยนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จก็จะบอกเราว่านี่ครับที่วัดล่าสุดก็คือเวลา 22:50 น.นะครับของวันที่ 17 กุมภาพันธ์เราก็สามารถแตะเข้าไปดูได้มันก็จะบอกรายละเอียดของเรานะครับว่าของเราเนี่ยคือจังหวะไซนัสนะอัตราการเต้นหัวใจเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับรายละเอียดต่างๆก็จะมีบอกอยู่นะครับมันก็จะบอกรายละเอียดของเรานะครับให้เราเห็นว่าของเราเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเป็นยังไงบ้างผิดปกติหรือเปล่าถ้าขึ้นว่าจังหวะไซนัสอันนี้คือปกตินะครับเราสามารถที่แตะตรงคำว่า information ด้านข้างได้นะครับมันก็จะบอกว่าจังหวะไซนัสคือจังหวะอะไรนะครับจริงๆแล้วมันควรอยู่จังหวะไซนัส ให้ตลอดนะครับ อันนี้คือถือว่าตัวปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้คือวิธีการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ บนนาฬิกา Huawei Watch แล้วก็วิธีการดูนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ แล้วก็บันทึกลงบนโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะบันทึกเป็นรูปแบบของตัว PDF นั่นเองนะครับเผื่อที่เราจะมาเปิดดูทีหลังนะครับ หรือว่าเอาตัวเนี้ยไปให้คุณหมอเขาช่วยดูได้นะครับ อะไรอย่างนี้ครับ แต่ต้องบอกกันก่อนนะว่าข้อมูลตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้ในเรื่องของตัวการอ้างอิงทางการแพทย์ได้ แค่เป็นตัววิเคราะห์วินิจฉัยเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกอย่างไว้ก่อนเลยนะฮะก็ใครที่คิดว่าดูแล้วมีประโยชน์ถูกใจก็ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ